มีเคยคนจะใส่หลายอย่างมีแบบว่าจะใส่อาหารหมานะ
ฮะ
จริง
ฮะ
จริง
ฮะ
จริงจริง เป็นเพชรดีกรีแต่เป็นถุงนะ เป็นถุงเลยจะใส่บาตร ถามว่าใส่ได้ไหมก่อนนะถามได้ไหมใส่ได้ไหมก่อนแล้วก็แปลกใจเอ้า โยมอำหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำไมจะใส่อาหารสุนัขเขาบอกเขาอยากใส่เพราะเขานึกถึงน้องหมาเขาที่ตายไปแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เพื่อจะให้พระฉันนะครับก่อนให้ความเป็นธรรมก่อนใส่เพื่อให้ฝากว่าเอาไปให้หมาที่วัดแล้วก็เขาอยากจะได้บุญ
อ่าอ่าครับ นี้มันมีถามว่าอาจารย์มีดราม่าเรื่องศิลปินนักร้องคนหนึ่งศิลปินนักร้องคนหนึ่ง
อืม อืม
ที่เขาแบบอุ้มอุ้มน้องน้องแบบสุนัขอุ้มน้องหมาเออยงหลิว
เออ อ๋อโยมนี่เมื่อวันและหลุยอัจฉริยาใช่ไหมเมื่อวันและหลุยอัจฉริยาใช่ไหม
ยงหลิวหลิว ยงหลิวเออหลิว
หลิวค่ะ
หลิวหลิว
หลิว
แฮ่
หลิว
แฮ่
หลิว
แฮ่
ขอโทษเรียกชื่อเรียกชื่อผิดชื่ออะไรนะฮะ
ไม่ยง
หลิวอาจารย์
หลิวอาจาริยา
หลิวโยมพี่หลิวอัจฉริยาเพลงเขาเพราะมากเลยนะ
ครับ
ใช่
ชอบมาก
อย่างนี้อยากให้พระอาจารย์แสดงความ
ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
คิดเห็นหน่อยว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันจะผิดไหมเพราะว่ามันมี
เคยพูดไปแล้วอย่างพี่เมื่อวานก็พูดไปเพราะว่าทีวีช่องหนึ่งก็ให้พูดก็บอกไปแล้วว่าเขาจะอุ้มหมาก็ช่างเขาเถอะถ้าเขาไม่เอาหมาใส่ใส่ลงในบาตรก็ใช้ได้
ครับผม
ไปเดือดร้อนอะไรกับเขาก่อนสภาพไปเดือดร้อนอะไรกับเขาก่อนสภาพ ยุ่งทุกเรื่อง ไอ้ เป็นพวกประเภทความดีไม่เห็นแต่ความชั่วเด่นชัดมาก สภาพใช้ชีวิตแบบจับผิดชาวบ้านเพื่ออะไร
อุ้ยขอบคุณ
อืม
นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
แฮชแท็ก
แฮ
แฮชแท็ก
นี้ไปเลยค่ะ
ชแท็กนี้เลย
เอาเวลาในการจับผิดชีวิตชาวบ้านไปพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเอาเวลาในการจับผิดชีวิตชาวบ้านไปพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
เลย อ่า
ตาดมากจึง
จึ้ง
มากแม่
ไม่ใช่คืออย่างพี่ถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมมากๆจริงเราก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นด้วยแบบไม่มีเหตุผลแต่ว่าเขาอุ้มมาเขาก็ยังใส่บาตรได้หรือเปล่าเรา
นะ
อ่าอ่าครับผม
กับข้าวข้าวก็ข้าวเขา
อ่า
มันมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันโยมก็มาปรึกษาเขาใส่บาตรทุกเช้าแต่แต่บ้านตรงข้ามไม่ค่อยใส่แต่ว่าออกมาทุกเช้าทุกวันมาจับผิดดูว่าใส่บาตรถูกต้องถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยหรือเปล่าแล้วก็เขาก็ไปเห็นว่าเนี่ยคนที่ใส่บาตรเนี่ยยืนเหยียบเงาพระ
ครับ
นะยืนคิดที่เงาพระบอกเนี่ยมึงบาปนะมึงเหยียบเงาพระ
ค่ะ
แล้วเขาก็ทุกข์ใจมากอุตส่าห์ตั้งใจตื่นมาทำบุญแล้วถูกทักแบบนี้
ครับผม
ถ้าอาตมาเป็นฆราวาสอาตมาบอกตบ ตบ ตบ พูดพูดให้กำลังใจเขาทำความดีทำไมไปพูดให้เขาอย่างนั้นก็บอกว่าถ้าไม่ช่วยใส่บาตรก็ไม่ต้องมาพูดมาก
ค่ะ
อืม
จริงค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะอันนี้ฝากถึงลูกเพจทีวีพูลทุกท่านด้วยนะคะอันนี้ฝากถึงลูกเพจทีวีพูลทุกท่านด้วยนะคะ
นั่นมันมันมันเออ อ๋อมันมันมันเออ อ๋อให้เราฝึกมองในส่วนดีของเขาบ้างให้